คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับกระผมเฮียโชคทะลุรวยดื่มน้ำเก๊กฮวยมาแล้วครับ <laughs> มาเหมือนเดิมนะพี่น้องนะวันนี้เฮียโชคมาจัดวิถีแห่งกิเลนนะครับเกมเดิมที่ไม่เคยเบื่อนะจ๊ะ <laughs> เอาไปกันเลยครับผม มา <laughs> วันนี้เฮียโชคมีเงินทุนอยู่ที่ 52,000 นะท่านผู้ชมนะ 52,600 บาทนะจ๊ะ bet แรก bet แรก bet แรกเดี๋ยวเราจะดูเชิงนะท่านผู้ชมนะ bet 200นะครับเราจะดูเชิงก่อนนะกด3ตาดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมนะท่านผู้ชมนะ คนเราต้องแบบเล่นแบบ ลดบ้างเพิ่มบ้างนะท่านผู้ชมนะวันนี้เงินทุนอยู่ที่ 52,000 นะครับ ดูเหลี่ยมสัก 3-4 ตาก่อนนะ5ตาก็ได้ อย่างนิ่งนะท่านผู้ชมนะนิ่งนะนิ่งนะ นิ่งนะดูเหลี่ยมนะ5-6 ตาแล้วนะ <laughs> 7 ตานะ
ไอ้สัส
<laughs> มาทีนี้พอเรารู้สึกว่ามันนิ่งนะท่านผู้ชมนะ bet 200 5-6 ตาแล้วมันนิ่งแล้วเฮียก็จะลดลงเหลือ100นะครับเหลือ100ก็จะมากดแบบเทอร์โบแบบ auto นะครับผมแบบเทอร์โบเลย นะเอ้ย หน้าทีนี้นะ step นะ เงินทุน 52,000 นะท่านผู้ชมนะ ไปเรื่อยๆครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเด้อเอ้ยบวก1,000 2,000ก็เซาแล้วล่ะเห็นว่าก็ได้นะ <laughs> bet 100นะวันนี้นะท่านผู้ชมนะ ไปเรื่อยๆครับผม แล้วดูเชิงไปแล้ว bet 200นะแล้วเราก็ลด bet ลงนะ แม่งนิ่งเหรอท่านผู้ชมนิ่งเฮ้ย นะใจเย็นๆนะครับเล่นแบบใจเย็นๆนะเล่นแบบมีสติมีสมาธินะครับ เล่นแบบค่อยๆใจเย็นๆนะ เฮียก็ไม่เย็นนะเฮียกดแบบรัวๆเลยนะ นะครับไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆเว้ยเฮ้ย มาอยู่นะท่านผู้ชมนะ มาอีกลูกมาอีก เฮ้ย เงินทุนวันนี้ 52,000 เด้อ มาอีกลูกมาอีก นิ่งท่านผู้ชมนิ่ง ไปลูกไป <laughs> เห็นไหมมาอีกลูกมาอีกไอ้ไม่แตก
ไอ้สัส
ไม่แตกกะว่าจะปึ้งมาอีกนะ ไปอีกลูกไปนะเทอร์โบเทอร์โบนะครับผมสไตล์เฮียโชควันนี้ก็จะมากดแบบเทอร์โบเทอร์โบนะ <laughs> bet 100โอ้โหดอกนี้500นะโอ้โห อิ่ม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  เงินทุน52,000 52,000นะผู้ชมนะยังขาดทุนอยู่ไม่เป็นไร นะเราต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะครับแบบมีสติมีสมาธินะครับ ไปกันเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเด้อ โอ้ยหนอข้าจะว่ากดจะเทียบักโซกบักมาห้านี่แม่ <laughs> นะแล้วเราเพิ่ม bet ลด bet นะครับเรามี step สไตล์ในการเล่นนะครับ รู้จักเหลี่ยมนะอาเหลี่ยมรู้จักอาเหลี่ยม <laughs> อาเหลี่ยมตามสั่งนะรู้จักไหม <laughs> นะ อย่าให้เครียดนะครับมาดูเฮียโชคอยากให้อารมณ์ดีนะโอ้โหดอกนี้โอ้โห โอ้โห500 720นะครับ มานะท่านผู้ชมนะถ้าเล่นรู้จักถอนรู้จักพอก็ได้นะครับ อย่างเฮียโชคไม่รู้จักพอนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเราแบบบวกสัก500 600อย่างเงี้ย1,000ก็ถอนก็ได้นะครับแล้วก็มีเงินใช้นะวันวันหนึ่งนะ คนเรานะ หวังอะไรมากวะมีเงินใช้วันวันก็โอเคนะ <laughs> ดอกนี้โอ้โห560ไปลูก อย่าให้พอสุนอย่าให้สวนละอย่าให้สวนแหล <laughs> นะ ไปอีกลูก เองได้ล่ะ มาอีกบ่ไอ้ มาอีกบ่ ไอ้ มาอีกบ่ <laughs> นะครับนะ ไปกันอีกครับท่านผู้ชมนะเงินทุนอยู่ที่ 52,000 นะมีเหลือ 47,000 48,000 ไปเรื่อยๆครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับ เดี๋ยวฟังเฮียโชคดูตาดูสล็อตหูก็ฟังเฮียโชคนะท่านผู้ชมนะ จะได้ไม่ต้องเครียดนะเว้ยเฮ้ยไม่อยากให้เครียดนะเวลาดูเฮียโชคก็อยากให้แบบมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มนะครับ ดูแล้วเครียดมันตะกุดตะหงิดใจนะท่านผู้ชมนะคนเรานะ ต้องดูแบบมีรอยยิ้มนะครับไปเหมือนเดิมครับผม10 ครั้งแบบเทเบอร์ <laughs> นะ ไปใหม่ไม่รู้โอ้ย เดี๋ยวมี step เพิ่ม bet ลด bet นะ <laughs> นะ ไปลูกไป เอ้ยนิ่งนะท่านผู้ชมนะนิ่งนะ ไอ้ step เฮียโชคนี่แหละอย่างนี้แหละไปเนี่ย100เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะสักหน่อยเนี่ยกูจะเพิ่มแล้วเนี่ย เมื่อกี้ลดไปแล้วเราเพิ่ม bet นะครับ เป็น140เด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่มอีก40 บาทไปลูกไป10 ครั้งแบบเทเดอร์ <laughs> มาอีกลูกตัวเดียวโอ้โห ขอเธอโชคขอได้ไหมดึงดึง
ไอ้สัส
<laughs> โอ้โหเว้ยหรอ นะไม่เป็นไร ยังไปได้นะผู้ชมนะไม่อยากให้เครียดนะครับดูเฮียโชคก็อยากให้มีรอยยิ้มนะไปเอาไปไปมาอีกลูก ดอกนี้300มาอีกลูกกิเลน4 ตัวโอ้ยไม่เข้าเลยอ่ะ เฮ้ยอ่ะไอ้บ้าเอ้ย ไปอีกลูก140 bet 140ครับผมโอ้ย เอ้ย เออ เอ้ยมาอีกลูกมาอีกมาอีกมาอีกกิเลน3โอ้โหมาอีกลูกมาอีก เอ้ยเงินทุน52,000นะท่านผู้ชมนะ บวกมา53,000ก็พอแล้วมั้งเออคนเราเนอะ หวังอะไรมากนะ ได้เงินวันหนึ่งพันหนึ่งไม่ถึงเล่นไม่ถึง10 นาทีได้เงิน1,000ก็โอ้ยหาที่ไหนได้บ้า นะทำงานแม่งยัง8 ชั่วโมงเลยกว่าได้300 <laughs> เอามามามาอึ้งเอ้ย ได้ลุ้นได้ลุ้นอีกได้ลุ้นอีกท่านผู้ชมได้ลุ้นอีกนะมาอีกลูกมาอีกมาอีกเอ้ยไอ้ มาอีกลูกมาอีกได้ลุ้นอีกได้ลุ้นอีกก็ไอ้ลูก ไอ้ ไอ้ <laughs> ได้ลุ้นอีกท่านผู้ชม เฮ้ยหากินหัวเฮ้ยเฮ้ยเข้า โอ้โห ขอบคุณครับผมดอกนี้มาท่านผู้ชมโอ้โห ลุ้นขี้แตกขี้แตน <laughs> เอามาไปมาโฮลี ไปครับ8 ครั้งคูณ1เฮ้ยนิ่งท่านผู้ชมนิ่งนะ ให้เฮียหน่อย ต้องมีกระดิ่งนะกระดิ่งนิดหน่อยเผื่อมันจะบวกนะอึ้งโอ้ยได้มาอีกครั้งหนึ่งครับผม อะไรวะ ปะโท ได้อีกครั้งหนึ่งนะ49,000นะท่านผู้ชมนะเงินทุน52,000นะครับ โอ้โหอะไรวะอุตส่าห์ได้เข้านะ เฮ้ยไม่แตกสักตัวเลยอ่ะ โอ้ยลุ้นให้กูดีใจอีกแล้ว เอามาอีกลูกมาอีกดู โอ้ยหนอคุณสาม ตึงอีกดู
ไอ้สัส
อีก2 ครั้งครับท่านผู้ชม2 ครั้ง อีก1 ครั้ง
ไอ้สัส
<laughs> เฮ้ย
ไอ้สัสไอ้สัส
ศูนย์ อะไรวะ น่าได้7 <laughs> ไอ้บ้านะแล้วก็จะมาลดเบ็ดนะครับท่านผู้ชมนะเหลือ120นะครับทีนี้สเต็ปเฮียโชคนะเล่นไปอย่างเงี้ยไป อุตส่าห์เข้านะเมื่อกี้นะท่านผู้ชมนะ บวก1,000ก็มีแหงแล้วท่านผู้ชมนะ ไปลูกไปลูกไป นิ่งนะท่านผู้ชมมันนิ่งนะเฮ้ย นะ ไปครับผม มันต้องมีแหละมันต้องมีจังหวะจักดอกแหละเว้ยท่านผู้ชมนะคนเรามันจะใจเราสู้นะครับเงินทุน52,000เหลือ48,000 <laughs> นะ ไปอีกโลกไปอีกโลก นะ มันต้องมาแหละมันต้องมาแหละนะ ไปอีกลูก กิเลนเข้า2แม่งไม่มีให้เฮียเลย นะไปอีกลูก120ไว้เฮ้ย144นะครับ ไปลูก ไปอีกลูกไปอีกไม่อีก
<laughs>
เอานิ่ง <laughs> พี่สิสู้แล้วได้ปะเนี่ยเด้อ
ไอ้สัส
มา มึงจะ กิ้งไปถึงไหนวะฮะ เอ้ย มาอีกด้วยวะมาอีกด้วยวะเอ้ยมาอีกด้วยวะท่านผู้ชม ให้เฮียด้วยวะเอ้ยมาอีกด้วยวะเอ้ยได้ลุ้นอีกแล้วครับได้ลุ้นอีกแล้วครับผม <laughs> เอ้ยเข้า
ไอ้สัส
อ่ะท่านผู้ชมเข้า เฮ้ย2 ครั้งนะครับฟีเจอร์บุญฟรี2 ครั้งเอามาโหลี เฮ้ย มานะครับมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งมามาลูกรอบนี้ต้องมาให้เฮียแล้ว คูณ4มาลูกมาอีกลูกมาอีกมาอีกอย่าได้ช้าลูกมาอีกลูกมาอีก ได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งครับผม <laughs> คูณ4แล้วลูกคูณ4แล้วลูก มาลูกมา มาลูกมาบวก1,000ก็ดีนะท่านผู้ชมนะเล่นให้รู้จักพอนะครับรู้จักถอนเด้อเอ้ย มาอีกลูกไปอีกเอ้ยเห็นไหม เห็นไหมลูกท่านผู้ชมเอ้ยอีก 2,000 เท่าทุน หือ900ดอกนี้โอ้โหอีก1,000เท่าทุน
ไอ้สัส
เอาไปลูก รอนะครับผมรอนะครับผมใจหยดใจจ่อแบบใจเย็นนะผู้ชมนะ700นะครับเท่าทุนแล้ว ดอกนี้มาอีกนะโยมนะ อยู่นะคูณ22นะครับ เล่นให้รู้จักพอเด้ออย่างเฮียนี่เฮียว่าจะถอนแล้วล่ะพอแล้วล่ะ <laughs> ได้กำไรแล้วเว้ยคูณไปอีกตอนนี้ลุ้นได้กำไรเพิ่มนะครับ โคตรมันนะเฮียบอกเลยนะอย่างเงี้ยโคตรมันเลยนะ ลุ้นแต่กำไรนะตอนนี้นะลุ้นแต่กำไรเพิ่มนะตอนนี้กำไร 3,000 กว่าบาทแล้วนะ5,000 แล้วครับผม <laughs> เฮ้ย 3,000 แล้วไปอีกลูกคูณ31เย็ดเค มึงมาสิ มึงมาสิสัก48ได้ไหม48 บาทนะคูณ31
ไอ้สัส
<laughs> นะโห72คูณ31 2,300อิ่มสัดสัด โอ้ยสัตว์ใจสัตว์เอ้ย
ไอ้สัส
เอ้ยดอกนี่แต่ละดอกโอ้โหมาอีกลูก 1,600 ลูก มาอีกคูณ37ลูก <laughs> กี่โทท่านผู้ชมเอ้ยมาโหลี เต็มตีน <laughs> เอาบวกอีกเฉยเลยอ่ะ นะ
ไอ้สัส
นะ นะวันนี้ก็บวกนะครับท่านผู้ชมนะมาเงิน 52,000 2 5 6 6 7 8 9นะบวกมา 7,000 ท่านผู้ชม วันนี้พอแค่นี้นะครับท่านผู้ชมนะเล่นให้รู้จักพอนะครับรู้จักถอนเด้อวันนี้เด้อนี่เฮียจะไปถอนเงิน 7,000 อีกแล้วอิ่มอีกแล้วกูนี่โอ้โหขอบคุณครับผมที่รับชมเฮียนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ